นี่ค่ะพี่น้อง ปลาหมด เอาโศกเอาลาภฝากพี่น้อง FC กันค่ะ ล้วงตัวไหนก็ได้เหรอคะ
เอาเลยเดี๋ยว
เอาไหเล็กหรือไหใหญ่ดี เอาไหนี้
อ๋ออันนี้วิดีโอเหรอ
เอาไหนี้ก็แล้วกัน
เข้าไปดูของน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็อย่าลืมมาลืมดูของป๋ามดด้วยนะ
ขอโชคขอลาภค่ะ
ขอโชคขอลาภครับผม
องค์ปู่นิลกาฬแม่ย่าจันยาวดีนะคะ
ครับ
ลูกหลานขอโศกขอลาภ อันนี้เอา3ตัวก่อนนะคะ
3
3
3แล้วก็
378อีกแล้ว
378ครับผม
อันนี้เลข3ตัวก่อนนะคะ 378ต่อไป2ตัวค่ะ
2ตัว ค่ะ
เลขท้าย2ตัว0
0ครับ
เนี่ยคือมา35บัดนี้
ฮะ
035ทำไมมันได้3ตัวทั้ง2
เอาใหม่ยกเลิกไปอันนี้เอาใหม่
เอาใหม่เอายกเลิกยกเลิก
ยกเลิกไป ไม่ ก็ยกเลิกหมดเลย
เอาใหม่นะคะ
ใหม่เลยค่ะ2ตัวใหม่ฉลาก
2 ตัวเอาใหม่
ไฟฟ้าดับ
ไฟฟ้าดับ
เอาใหม่ต่อ
เอาใหม่เด้อค่ะ
ครับผมมาทีเดียวเลยเปี้ยงอะไรคะ ไม่ชัดเอาใหม่
21
21นะครับผม ชัดเจนนะฮะอันนี้ไฟฟ้าติดเลยครับเลข
21
2ตัวนะครับ21แล้วก็378นะครับผม
21กับ378
ครับผม โอเค ผมจับ2ตัวแล้วกันผมจับของป่ามดนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> เอาละครับผมของผมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับปั๊บ เลข9นะครับผม เนี่ยเลข9เลข9เลข6เลข9นะฮะอันนี้ขีดล่างเลข9นะครับของป่ามด แล้วก็ ขอให้ออกตรงๆนะครับป่ามดจะได้ดังสักทีปุ๊บ94ครับผม
เออ94เอา
ของป่ามด94
ของหนู378กับ21ปลามด 94
โอเคครับ ครับผม
ใช่
ต่ออีก ใช้ตลอดเลย
มันจะเสียงเซียมซี แล้วเราไปอ่านอยู่ไหนอะคะ
เดี๋ยวเสี่ยงไปก่อนครับคุณ ละไมแสงทอง ล่วงแล้วพอเนี่ย เอาใหม่ เวลาเขย่าดูด้วยมันจะร่วงอ่ะจะได้ไม่ต้องเขย่าหลายครั้ง เดี๋ยวเอาละครับใกล้แล้วครับผม ออกมาแล้วออกมาแล้วครับอันนี้ครับผม โอเคครับ เลขอะไรครับ
ไม่ชัดสักอันเลยอ่ะ
ไหนดูดิเนี่ยเลขอะไรนะเลขอะไร มาเดี๋ยวผมดูเองมา
สี่ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวดูเองจับก่อนจับก่อน
โอ้ยมันลบเบิร์ดเหรอตัวนั้น
จับไม่ อันนี้
มันลบเบิร์ดเหรอตัวนั้น
ไม่เขย่าใหม่อันนี้ไม่รู้เรื่อง
มันไม่ชัดสักอันเลยค่ะน่ะ
เอาไม่ชัดก็เอาดีแล้วไม่ต้องแล้วก็ได้ คุณจะเสี่ยงก็ได้
มันไม่เห็นเลยค่ะ
ใช้เอาเลขจับมาเลยอันนึงอ่ะ จับมาเลยอันนึงอ่ะ เอามา
ก็ไม่มีอีก <laughs> ไม่เห็นสักอัน
ไม่ต้องเสี่ยงแล้วโอเคครับผมมา
ไม่เห็นเสียงแล้วค่ะ เพิ่น มันบ่เห็นค่ะพี่น้อง เอาแต่ล้วงไหอะค่ะให้โชคให้ลาภนี่นะคะขออนุญาต องค์ปู่องค์ย่าเด้อค่ะพาพี่น้องชม บารมีเพิ่นค่ะ องค์ปู่นิลกาฬนะคะ
องค์พญานาคราช
พญานิลกาฬนาคราชแล้วก็องค์ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี
ย่า กัลยาวดีนาคีเทวีใครสาธุใครขออะไรก็ขอ
อันนี้องค์ปู่นะคะ พี่น้องไปเบิ่งองค์ย่ากันค่ะ องค์ย่ายิ่งงดงามมากนะคะ โอ้ขนหนูลุก ถ้ำคีรีธรรมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พี่น้อง หางเพิ่นขึ้นไปพูนทั้งยอดเขาพุ่นนะคะ สาธุสาธุค่ะ วันนี้ได้มาทำบุญแล้วก็ได้มาขอพรนะคะ ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนเพลงนะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับแฟนเพลงช่อง น้องอ๋อมแอมนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะนี่เลยพี่สุ องค์ปู่องค์ย่าท้าววิรูปักโข นี่
เอ้ามองเห็นไหมเนี่ย เห็นบ่ได้ใส่ตามาบ่แม่
นะคะพี่สุกับคุณแม่
มา
โอ้ฝั่งนู้นเป็นโบสถ์ค่ะ ฝั่งนู้นเป็นอะไรบ้าง โอ้ เพิ่นกำลังสร้างนำตัวค่ะนั่น มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น องค์พญานาคหลายองค์เลยนะคะ น่าจะเป็นองค์ประจำวันเกิดด้วย มีหลายสีนะคะ ทุกคนวันนี้ถือโอกาสมาทำบุญแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากวัดนี้เราก็จะไปสถานที่อีกนะคะป่ามด
เรามาถ่ายเวียนกันเนี่ยสองคนนะ
<laughs>
แต่ของพี่เราจะ
แล้วหนูถามหน่อย FC เขาจะเบื่อเขาบ่นี่ <laughs> ทายกันเอง
ไม่เบื่อหรอก เขาไม่เบื่อหรอกเพราะว่า
อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
ไม่ต้องเบื่อแล้วเบื่อได้เบื่ออ๋อมแอมอย่าเบื่อปอมดแล้วกัน
อย่าเบื่อป้ามด <laughs> ป้ามดยิ้มได้แล้วเนี่ยป้ามดยิ้มได้แล้วเนี่ย
<laughs> ปอมดนะเบื่อได้ ไม่ยิ้มได้เพราะว่า คนดูประมาณขึ้นมาอีกประมาณ200คนเป็น 400สุดยอด
200
โอเคครับแฟนคลับ
<laughs>
FC ครับติดตามป๋ามดครับผมสวัสดีครับติดัตามน้องอ๋อมแอม
คร บ
นะน้องอ๋อมแอมนะชื่อเล่นนะชื่อจริงละไมแสงทองชื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะฮะชื่อนี้ไม่มีใครเหมือนและก็เลียนแบบไม่ได้เป็นชื่อที่น่ารักและเป็นสิริมงคลกับน้องอ๋อมแอมนะ
ไม่มีใครเหมือน ครับ
ชอบไหมจ๊ะ
ก็คือแบบรุ่นหนูไม่มีใครชื่อโบราณขนาดนี้อีกแล้ว
ใช่เพราะว่า
ผู้เฒ่าหน่อยค่ะเป็นผู้เฒ่าหน่อย
ไม่ใช่เท่าหรอกตัวจริงไม่ใช่ชื่อละไมแต่ตัวจริงงามแท้แน่นอน
ก็ละไมก็ละมุนละไมไงคะ
เออ
สวยงามน่ารักอ่อนโยนเรียบร้อยสมชื่อนะคะ
โอเค ครับผมแต่ฝีปากเป็นอาวุธเหมือนกันครับบางครั้งก็ทิ่มแทงหัวใจคนได้หลายคนนะครับแต่คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
โดยเฉพาะที่แทงปลามดใช่ไหม
<laughs> โอ้ยเอามาที่เมอไม่เป็นไร
ปลามดไปถ่ายพี่สู่เลยเร็วๆนุ่นๆ
พอแล้วจบแล้วจบคลิปแล้วโอเคนะ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับติดตามตามนะครับ
ให้ทุกท่านสุขสมหวังนำกันนะคะคลิปนี้เดี๋ยวดู EP ต่อไปว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันอีกนะคะ อันนี้วัดถ้ำคีรีธรรมนะคะผู้ใดที่จะมาสักการะบูชาขอพรองค์ปู่นิลกาฬนะคะก็มาได้ที่วัดนี้เลยนะคะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ตรงฝั่งนั้นเขากำลังสร้าง นี่นะคะ พี่สุกับคุณแม่กำลัง ไหว้ นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปค่ะ